สวัสดีครับ คลิปนี้น้องโชกุนจะมาสอนพับเครื่องบินกระดาษกันนะครับทุกคน ก่อนที่จะไปรับชมฝากกดติดตามช่องน้องโชกุนกับพ่อเปาด้วยนะครับทุกคน
สวัสดีครับนะครับผมเจอกันกับน้องโชกุนอีกแล้วนะครับผมคลิปนี้จะทำอะไรครับ
สอนพับเครื่องบินกระดาษครับ
นะครับผมอันนี้ก็คือพับเสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
นะครับอันนี้สูตรมาจากไหน
สูตรมั่วครับ
<laughs> สูตรมั่วเหรอครับผม
ใช่ครับแต่กระพือปีกครับ
นะครับผมเห็นน้องโชกุนนะครับผมเมื่อกี้นะครับถือเข้ามาห้องทำงานนะครับบอกว่าพ่อทำคลิปให้หน่อยนะครับผมพอดีไปลองพับมาแล้วเมื่อกี้นะครับไม่รู้ว่าจะเอาไปร่อนแล้วมันจะเป็นยังไง
ได้ผลหรือเปล่า
<laughs> จะได้ผลหรือเปล่านะครับผม จะจำได้ไหมวิธีพับ
จำได้ครับ
จำได้ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
นะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้น้องโชกุนจะมาลองพับแล้วก็เดี๋ยวไปร่อนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
นะครับผมก่อนชมคลิปก็อย่าลืมกดติดตามช่อง
น้องโชกุนกับพ่อเปานะคะทุกคน
ครับผมฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผมจะได้มาชมคลิปนะครับผมของน้องโชกุนนะครับผมนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับผมอุปกรณ์มีอะไรบ้างครับ
มีกรรไกรครับ
อันดับแรกเลยกรรไกรนะครับผมต่อมา
แม็กครับ
แม็กนะครับผมต่อมา
กระดาษครับ
กระดาษนะครับผมโอเคนะครับผมอันนี้ใช้เวลาไม่นานใช่ไหม
ใช่ครับ
5 นาทีได้ไหม
ก็ได้ครับ
ไม่เกินใช่ไหมครับ
ไม่เกินเลยครับ
โอเคเริ่มเลยไหม
เริ่มเลยครับอันดับแรกวางกระดาษแนวนอนครับ
ไปนะครับผม อันดับแรกวางกระดาษแนวนอนนะครับผม
แล้วก็พับครึ่งครับ
อ๋อพับกระดาษครึ่งนะครับผมให้ได้ครึ่งนะครับแบบนี้เลย ก็ต้องตั้งใจนะครับผมต้องเอาให้ได้ครึ่งเลยใช่ไหมครับผมเพราะว่าจรวดพับออกมาแล้วก็จะได้แบบสองฝั่งนะครับปีกก็จะได้เท่ากันใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
รีดให้เรียบนะครับผมอันดับแรกเลยพับครึ่งนะครับนะครับผม
รีดให้เนียบครับ
ได้นะครับผมเพื่อนๆก็สามารถที่จะหากระดาษมาพับไปพร้อมกับน้องโชกุนได้เลยนะครับผม
แล้วก็ กางออกครับ
กางออกมานะครับผมต่อมา
แล้วก็พับ อันนี้เข้ามาครับ
อ๋อพับเป็นมุมครับผมพับลงมาให้เกิดเป็นนะครับผมแบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ให้ได้ครึ่งนะครับผมให้ได้กลางนะครับแบบนี้ นะครับผม
เดี๋ยวก็รีดครับรีดฝั่งหนึ่งก่อนนะครับ
ใช่แล้วก็รีดให้เรียบนะครับรีดให้เรียบนะครับผม
แล้วก็ เราต้องจับตรงนี้ให้ดีๆนะครับ
จับให้ดีๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วก็จับตรงนี้ครับ
จับตรงกลางไว้ใช่ไหมครับ
จับ ใช่ครับแล้วก็มาอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็ชึบ
โอ้โหนะครับผมก็นะครับต้องพยายามให้แบบตรงนะครับผมให้เท่ากันทั้งสองฝั่งให้มากที่สุด
ถ้าสมมติว่าไม่ตรงคือจบเลย
ใช่นะครับผมอาจจะทำให้เครื่องบินเอียงได้
แล้วก็พับจาก ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้นะครับ
อ๋อนะครับผมพับด้านหัวลงไปเลยใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
อ๋อให้ไปชนกับขอบด้านล่างเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมอ๋อพ่อเปาก็ไม่รู้นะ <laughs> นะครับเพื่อนๆก็นะครับผมทำตามนะครับผมฝึกพับไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับผมนะครับแล้วก็ไปดูว่า
แล้วก็ รีดครับ
ใช่นะครับผมว่าตอนว่าของเพื่อนๆอาจจะนะครับผมพับได้ไกลกว่าน้องโชกุนก็ได้ <laughs> นะครับก็รีดให้เรียบนะครับผมพับลงมาแบบนี้ก็รีดให้เรียบแบบนี้เลย
แล้วก็มาอย่างนี้ครับ
เราก็จะได้แบบนี้ใช่ไหมครับผมต่อมา
ใช่ครับแล้วก็ขึ้นมาครับ
อ๋อพับขึ้นใช่ไหมครับผมพับขึ้น
ใช่ครับ
โอ้โหสูตรมั่วสมจริงนะครับผมขนาดเท่าไหร่ไม่มีหลักสูตรที่ตายตัว <laughs> ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นะครับผมก็จะเหลืออยู่นะครับผมเอาพับขึ้นมาสักประมาณเกือบครึ่งหนึ่งก็ได้นะครับผมก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้นะครับพับขึ้นมาพร้อมกับรีดให้เรียบ
ใช่ครับ แล้วก็ พลิกกลับด้าน
พลิกกลับด้านนะครับผมโอ้ย
แล้วโอ้ย <laughs>
<laughs> นะครับผิดถูกไม่มีใครว่านะครับผมเราสามารถที่จะเอาไปฝึกฝนได้น้องๆหนูๆนะครับ
แล้วก็พับ
นะครับผมสวยไม่สวยไม่เป็นไรนะครับขอให้แบบ
แต่ขอให้บินได้
ใช่ขอให้เราได้ฝึกฝนนะครับผมเอาไปฝึกฝนนะครับเผื่อจะทำเป็นสูตรเด็ดของตัวเอง น้องโชกุนพับนะครับผมขึ้นมาเป็นรูปแบบนี้แล้วนะครับ
แล้วก็วางแนวนี้นะครับ
วางแบบนี้ใช่ไหมครับผมต่อมา
ใช่ครับ แล้วก็พับ
อ๋อพับลงนะครับผมด้านหัวก็ต้องเอาให้แบบแหลมเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
นะครับเริ่มจะพับยากแล้วเพราะว่ากระดาษเริ่มแข็งแล้วนะครับผม ไม่รู้ว่าจะตรงหรือเปล่า
แต่น้องโชกุนรู้สึกว่ากระดาษยังอ่อนๆนิดนึง
อ๋อยังอ่อนๆนิดนึงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เอาแล้วนะครับผมตอนนี้ก็นะครับผม โอ้โหจะตรงหรือเปล่า <laughs> นะครับตรงหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมรอดูนะครับผมรอดูนะครับรอดูสูตรน้องโชกุนนะครับผม พับลงมานะครับผม
สูตรมั่วจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็พับอีกฝั่งหนึ่งครับฝั่งนี้จะพับง่าย
สูตรมั่ว อีกฝั่งก็เหมือนกัน
นิดนึงนะครับเพราะว่า
นะครับผมก็พยายามให้เท่ากันมากที่สุดนะครับผมอีกฝั่งก็เอาให้เท่ากันกับฝั่งที่เราพับตอนแรกใช่ไหม
จะทำตามรอยเดิม ใช่ครับ
ถ้าตรงยิ่งตรงเท่าไหร่ยิ่ง
ยิ่งไปดีครับ
ใช่นะครับผมจะทำให้แบบเครื่องร่อนของเราร่อนได้ตรงนะครับไม่เอียง
แล้วก็ จะได้เป็นแบบนี้นะครับ
ข้างใดข้างหนึ่ง
นี่
น้องโชกุนก็อุ้ยได้แบบนี้แล้วเหรอ้
จะได เป็นแบบนี้ครับ
ได้เป็นแบบนี้แล้วต่อมานะครับผมต่อไปนะครับผมต้อง
ต่อมาใช้กรรไกรครับ
ใช้กรรไกรนะครับผมกรรไกรตัดตรงไหน อ้าวนะครับผมต้องคำนวณจากสูตรเดิมนะครับผมอันนี้ไม่มีสูตรตายตัวนะครับสูตรมั่วของน้องโชกุนนะครับผมรอดูว่านะครับจะตัดออกมา
โอเค
<laughs> เท่ากันหรือเปล่านะครับอันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมไม่แน่ใจ นี่นะครับผมสูตร
มือจัดอาจจะสั่นๆนิดนึงนะครับ
มืออาจจะสั่นๆนิดนึงนะครับผมไม่รู้ว่า <laughs> เครื่องบินจะสั่นเหมือนจะสั่นหรือเปล่านะครับผม นะครับเราก็ตัดเฉียงมาแบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ขนาดนี้ไม่มีตายตัวนะครับผมสูตรมั่วน้องโชกุนก็นะครับผมแล้วแต่ว่าจะตัดขนาดไหน <laughs> เพราะว่าน้องโชกุนก็ไม่มีสูตรใช่ไหม
ใช่ครับ
นะครับน้องโชกุนก็ไม่มีสูตรเหมือนกันนะครับผมเอาแล้วนะครับผมตัดมาแล้วอ้าวนะครับผม ฝั่งนึงนะครับผมได้แล้วนะครับผมเอาขาดไหมขาดไหม ขาดไหม
ดึงตรงนี้นิดนึง
ขาดไหม ขาดไหมอ้าวนะครับผมตอนนี้ก็กำลังขมักเขม้นเลยนะครับผมก็นะครับพรุ่งนี้ก็จะเปิดเทอมแล้วนะครับผมวันนี้ก็นะครับฝึก
ชึบ ขอทำ YouTube สักคลิปดิน
<laughs> ใช่ครับ ฝั่งนั้นได้แล้วนะครับผมรอดูว่าจะออกมานะครับผมจะเหมือนตัวต้นแบบหรือเปล่า นะครับอันนี้ตัวต้นแบบของน้องโชกุนนะครับผม สูตรไหนไม่รู้นะครับผม <laughs> นะครับ
ดึง
มีแหลมๆออกมานิดนึง
ตอนนี้น้องโชกุนกำลังทำตรงนี้อยู่ครับตัดได้แล้วครับใช่ครับ
ตรงนั้นตามตรงนี้อยู่ใช่ไหมครับผม
และจากนั้นก็พับอีกด้านหนึ่ง
อ๋อก็กลับมาอีกด้านหนึ่งนะครับผมก็พยายามให้เท่ากันใช่ไหม
ใช่ครับ
นะครับต้องพยายามให้เท่ากันให้มากที่สุดนะครับผมการทรงตัวของเครื่องบินก็จะได้แบบ ให้แบบบินได้ตรงที่สุดใช่ไหมครับผมเวลาที่เราปาออกไป
ใช่ครับ
นะครับ อันนี้ไม่มีนะครับผมไม่มีวัดไม่มีเขียนเลยนะครับผมเอาตามที่ตัวเองคิดว่ามันจะได้ <laughs> นะครับสมกับสูตรมั่วที่น้องโชกุนบอกนะครับผมสมกับสูตรมั่วจริงๆนะครับเอาแล้วเอาแล้วนะครับผมตอนนี้ก็กำลังนะครับกำลังตัด นี่ ดึงขาดขาดแน่นอนพ่อเปาบอกขาดแน่นอน <laughs> นะครับผมเริ่มเป็นรูปเป็นร่างมาแล้วนะครับผมต่อมานะครับผมก็
ได้แบบนี้เลยนะครับ ใช้กรรไกรครับ
อ๋อต้องใช้กรรไกรอีกเหรอครับ
ใช่ครับแล้วก็มาตัดต้องตัดตรงหัวครับ
อ๋อต้องตัดปลายนะครับผมตรงหัวอีกใช่ไหมครับ
คำนวณก่อนนะครับ
คำนวณก่อนนะครับผมว่าจะเอาประมาณไหนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นะครับผมลองดูนะครับผมไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง <laughs> นะครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ก็
ต้องตัดอีกแล้วนะครับผมตัดอีกแล้ว
ต้องตัดตรงนี้ก่อน
อ๋อตัดตรงปลายพอดีใช่ไหมครับผม
ใช่ครับต้องตัดตรงปลายก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาตัดตรงนี้
อ๋อตัดตรงปลายแล้วก็ไปตัดตรงนั้นอีกเหรอครับ
ใช่ครับ
เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วจะใช่หรือเปล่านะครับผมจะใช่หรือเปล่า
เช็ด
นะครับจะใช่สูตรนี้หรือเปล่านะครับ
ตรงนี้อาจจะตัดยากนิดนึง
อ๋ออาจจะตัดยากนิดนึงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พ่อเปาบอกว่าขาดแน่นอน นะครับขาดแน่นอนนะครับอุ้ยอุ้ยได้ไหม นะครับผมได้ไหม
ตรงมันตัดยากครับ
ตัดยากนะครับได้ไหม โอ้โหอุ้ยนะขาดออกมานะครับขาดออกมาแล้วนะครับผม นะครับผมหัวก็จะเป็นแบบนี้แล้วนะครับผมต่อมานะครับผมก็
แล้วก็ ใช้กรรไกรเหมือนกัน
ใช้กรรไกรเหมือนเดิมนะครับผมด้านหางใช่ไหมครับผมส่วนหางน้องชุนก็จะกะ
ใช่ครับ ยักษ์นะคะทุกคน
นะครับผมกะระยะอ๋อ มีพับมีครับพับด้านปลายด้วยนะครับพับด้านปลายด้วยนะครับแบบนี้
แต่ถ้าจะใช้อันนี้จะตรงกว่าครับ
จะตรงกว่าใช่ไหมอันนี้ก็เป็นสูตรนะครับผมสูตรเฉพาะบุคคลนะครับใครที่ จะฝึกทำตามนะครับผม นะครับก็สามารถทำได้เลยนะครับผมแบบนี้ โอ้โหโอ้โหนะครับผมตอนนี้กำลังเก็บรายละเอียดนะครับผมที่ปลายปีกนะครับทั้งสองข้างนะครับผมไม่รู้ว่าจะตรงหรือเปล่า นะครับดูจากการเล็งแล้วไม่รู้ว่าตรงหรือเปล่า นะครับผมโอ้โหดูเล็งดูเล็ง นะครับ <laughs> สูตรไหนไม่รู้นะครับผมแต่ว่าอันนี้คือสูตรมั่วของน้องโชกุนนะครับผมสูตรมั่วของน้องโชกุนนะครับเห็นบอกว่าจะสามารถกระพือนะครับผมกระพือปีกได้นะครับแต่ไม่รู้ว่าจะกระพือได้จริงหรือเปล่านะ
จะเพื่อปีก
อ้าวนะครับผมเริ่มนะครับเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับผมเริ่มจะเป็นปีกขึ้นมาแล้ว
จะใกล้เสร็จแล้วนะคะทุกคน
ใกล้เสร็จแล้วนะครับผมใกล้เสร็จแล้วนะครับผมมาดูนะครับผมว่าเสร็จแล้วจะสามารถเล่นได้จริงไหมนะครับผมจะสามารถเล่นได้จริงหรือเปล่านะครับผมต้องมาดู สองข้างนะครับผมก็พยายามให้ได้ แบบขนาดเท่ากันใช่ไหมครับผมเวลาที่เราพับขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับ
เครื่องบินเวลาบินก็จะได้แบบไม่นะครับไม่เอียงไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับผมไม่เอียง นะครับผมเอาแล้วนะครับผมเอาแล้ว
โอเคครับ ได้ส่วนนี้แล้วนะครับ และจากนั้นนะครับเราต้องตัดตรงนี้ครับ
ต้องตัดด้านหางด้วยใช่ไหมครับผม
ใช่ครับตอนนี้ยังไม่มีปีกอันนี้นะครับเดี๋ยวน้องโชกุนจะพับปีกอันนี้ด้วย
อ๋อยังไม่มีปีก อ๋อต้องมีอันนี้ขึ้นมาด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อโอเคนะครับผมลองดูนะครับผม
แล้วก็ใช้
เอาแล้วเอาแล้วงงแล้วนะครับผม นะครับพับเองงงเองนะครับพับเองงงเอง โอ้โหดูการคำนวณนะครับผมอันนี้ดูการคำนวณนะครับผมสูตรนี้นะครับผมคำนวณนะครับวิศวกะ <laughs> ชึบไปแล้วนะครับผมหนึ่งทีชึบไปแล้วชึบไปอีกหนึ่งที ชึบไปแล้วอีกหนึ่งทีนะครับผมโอ้โหสูตรการคำนวณนะครับผมของวิศวกะ <laughs> วิศวกะนะครับผมกะนะครับ
ไม่ใช่วิศวกรนะคะวิศวกะ
ไม่ใช่วิศวกรนะครับผมกะเอาเลยนะครับผมสูตรนี้นะครับ อย่างที่บอกใช่ไหมว่าสูตรมั่วใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วก็พับอีกตรงหนึ่งครับ
จะบินได้หรือบินไม่ได้นะครับผมรอดูรอดูนะครับผมรอดูตอนนี้ก็ต้องพับแข่งกับเวลาด้วยนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวมืดนะครับเดี๋ยวมืดเดี๋ยวร่อนไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวร่อนไม่ได้ ชึบ ได้อีกหนึ่งชึบแล้วนะครับผมโอ้โหดู ชึบ โอ้โห นะครับมีพับลงมาด้วยนะครับผมมีพับลงมาแบบนี้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวรอดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไง
บุฟเฟ่ชาบูหม่าล่าที่คุ้มที่สุดในย่าน
<laughs> อยากกินบุฟเฟ่เลยใช่ไหมอยากกินหม่าล่าเลยใช่ไหมครับ นะครับรอดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผม
เริ่มได้แบบนี้เลยนะครับ
ได้แล้วใช่ไหม นะครับผม
ยังไม่เสร็จนะครับ
เอายังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
กลับด้านมาครับแล้วก็ตัด
ต้องกลับด้านมาอีกอ๋อตัวนี้ต้องตัดออกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ ต้องตัดออกนะครับผม รอดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับว่าจะสามารถที่จะ ร่อนได้จริงไหมนะครับผมจะร่อนเป็นยังไงนะครับจะร่อนไปข้างหน้าหรือว่าจะร่อนกลับหลัง จะบินไปด้านหน้าหรือว่าจะบินกลับหลัง
แต่น้องโชกุนแนะนำเลยนะครับให้ปลาที่สูง
ใช่ถ้าเพราะว่าตัวนี้นะครับผมถ้าปลาถ้ามีแบบที่สูงนะครับถ้าปลาลงจากที่สูงอ่ะนะครับเห็นน้องโชกุนบอกว่าเขาจะสามารถที่จะกระพือปีกได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
จะสามารถกระพือปีกได้ด้วย
เริ่มได้แล้วนะครับ
เริ่มได้แล้วเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
และจากนั้นจะเอาอันนี้มาหนึ่งอันนะครับ
อ๋อที่เราตัดใช่ไหมครับผมอ๋อต้องใส่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ้าวลองดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผมอ๋อต้องใส่เข้าไปด้วยแบบนี้
น้องโชกุนคิดค้นมาเอง
อ๋อน้องโชกุนคิดค้นเหรอครับผม ตัวนี้จะช่วยให้เครื่องบินแบบบินตรงเหรอหรือว่ายังไงครับ
เดี๋ยว อันนี้ แค่กระพือปีกแล้วก็บินนานด้วยครับ
อ๋อแค่กระพือปีกแล้วก็บินนานนะครับผมรอดู นะครับเริ่มประกอบนะครับสมส่วนหางแล้วนะครับผมก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับก็จะใช้แม็กใช่ไหมครับ
แล้วก็ใช่ครับ
ใช้แม็กเย็บ โอ้โหนะครับจะเย็บได้หรือเปล่านะครับ หนีบมือตัวเองหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะครับ ชึบไปแล้วนะครับผมหนึ่งทีนะครับกี่ทีสองที ชึบ ชึบ
เฮ้ย
<laughs> ชึบ
ชึบไม่ได้
ได้ไหม ได้ไหม ได้ไหม
ต้องชึบ
ได้ไหมครับ
ประมาณตรงนี้ครับ
นะครับผมวิศวกะนะครับผมตัวนี้กำลังออกแบบนะครับผมเครื่องบินนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับผมก็นะครับเพื่อนๆก็รอดูนะครับรอดู
แล้วก็เย็บตรงนี้ครับ
มีเย็บด้วยนะครับผมมีเย็บด้วยนะครับตัวนี้ก็ใช้เป็นแม็กนะครับผม นะครับไปขโมยมาจากโต๊ะทำงานของแม่นะครับผมตอนนี้
<laughs> เสร็จแล้วครับ
ไหนครับผมแทนแทนแทนโอ้โห นะครับผมเอาเหมือนไหมเอามาเทียบกันดูเอามาเทียบกันดูนะครับผมเอามาเทียบกันดูนะครับผมว่าเท่ากันไหมแล้วก็เหมือนกับตัวเดิมไหม ว้าวนะครับผมถือว่านะครับผมเหมือนนะครับ เหมือนนะครับทีนี้พับเสร็จแล้วก็เหลือแค่วิธีการร่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่าน้องโชกุนนะครับผมที่พับมาเมื่อกี้จะสามารถร่อนได้จริงไหมนะครับเดี๋ยวไป
เดี๋ยว
ชมตอนร่อนกันเล
เลย
ยเดี๋ยวลอง test เดี๋ยวลอง test ข้างล่างก่อนนะครับผมเดี๋ยวค่อยขึ้นไปปาบนบ้านใช่ไหม
ใช่ครับ
นะครับเดี๋ยวลอง test ดูนะครับผมสูตรเมื่อกี้นะครับจะเป็นยังไงน้องโชว์ลองร่อนไปฝั่งนู้นลองร่อนไปฝั่งนู้นเบาๆ
ชุบ
อุ้ยได้ไหมจะได้ไหม จะได้ไหมอีกรอบนึงอีกรอบนึงนะครับ
ต้องส่งแรงค
ลองปรับลองปรับให้ได้นะครับลองปรับให้ได้
่อยๆครับ
ลองอีกรอบนึง โอ้โหนะครับผมมีเลตาด้วยมีเลตาด้วยดูครับดูมุมนะครับไป
ฮึบ
<laughs> จะไหวหรือเปล่า <laughs> นะครับเดี๋ยวให้น้องโชกุนขึ้นไปปา นะครับผมขึ้นไปปาบนบ้านนะครับป่ะเดี๋ยวพ่อเปาจะรอถ่ายให้ข้างล่างนะครับผมเพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวแบบกระพือปีกนะครับผมไม่รู้แต่ว่าสูตรมั่วของน้องโชกุนมันจะกระพือได้ไหมนะครับกำลังวิ่งขึ้นไปบนบ้าน นะครับตัวนี้นะครับผมสูตร <laughs> มั่วของน้องโชกุนนะครับผมเห็นบอกว่ามันจะกระพือปีกได้แบบนี้นะครับแต่เวลาเอาจริงไม่รู้ว่าจะกระพือปีกได้หรือเปล่า เดี๋ยวรอชมกัน เดี๋ยวน้องโชกุนก็จะทะลุออกมาตรงนี้ ตอนนี้กำลังวิ่งขึ้นไปนะครับผมอ้าวเสียงเปิดประตูแล้วเสียงเปิดประตูแล้ว <laughs> อ้าวพร้อมไหม
พร้อม
หนูต้องปามาฝั่งนี้นะครับน้องโชกุนต้องปามาฝั่งนี้นะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวฝั่งนู้นเดี๋ยวจะไปติดหลังคา นะครับ นะครับพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
1 2 3
อุ้ย อู้ อู้เฮ้ย
โอ้ยได้ไหมกระพือปีกไหมเมื่อกี้
กระพือครับ
กระพือใช่ไหม
ใช่ครับ
นะครับผมก็ถือว่าโอเคใช่ไหม
ใช่ครับ
นะครับ <laughs> รอบเดียวพอเพราะว่าเดี๋ยววิ่งขึ้นโอเคลงมานะครับผมโอเคนะครับผมเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้น้องโชกุนลองเทสแล้ว ถือว่าโอเคนะครับกระพือปีกได้นิดหน่อยแต่ถ้าเราปาจากที่สูงก็น่าจะไปได้ดีกว่านี้ ไป โอ้โหโอ้โหนะครับผมตัวนี้เป็น สูตรมั่วนะครับผมที่น้องโชกุนฝึกพับเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวรอลงมาเดี๋ยวรอลงมาก่อนเดี๋ยวรอเจ้าตัวลงมานะครับผมตอนนี้กำลังลงมา <laughs> เป็นไง ได้ไหมครับ
ได้ครับเพราะว่าเมื่อกี้มันวนมันวนมันวน
อ๋อมันวนอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
นะครับโอเคอันนี้ก็เป็นสูตรมั่วนะครับเดี๋ยวน้องโชกุนก็
<laughs>
จะค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ครับ
นะครับเดี๋ยวโอเคคลิปนี้ก็เป็นสูตรพับเครื่องบินกระดาษสูตรมั่ว นะครับตรงนี้ก็จะมีแหว่งๆบ้าง <laughs> แหว่งๆนะครับผมเป็นเรื่องปกตินะครับผมไม่เป็นไรนะครับผมไม่ผิดไม่ถูกนะครับเอาที่แบบน้องๆนะครับผมแบบฝึกฝนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ฝึกฝนแค่นี้ก็เราก็ได้ฝึกฝนพับกระดงกระดาษนะครับผมใช้เวลาว่างนะครับดีกว่าเล่นโทรศัพท์ใช่ไหม
ใช่
<laughs> พรุ่งนี้ก็เปิดเทอมแล้วใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆเจอกันพรุ่งนี้นะครับผมพรุ่งนี้น้องโชกุนก็ไปโรงเรียนแล้วนะครับวันนี้ก็ไปตัดผมมาใหม่เท่ไหมหล่อไหมหันข้างให้ดูหน่อยหันข้างให้เพื่อนๆดูหน่อยนี่ นะครับผมวันนี้ก็เตรียมตัวนะครับผมพรุ่งนี้ก็ต้องไปโรงเรียนแล้วนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็เป็น คลิปพับ
เครื่องบินกระดาษ
สูตร
มั่ว
<laughs> โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปพับเครื่องบินกระดาษสูตรมั่วของน้องโชกุนนะครับผมก็ก่อนจบคลิปก็อย่าลืมนะครับผมเพื่อนๆอย่าลืม
ฝากกดติดตามช่องน้องโชกุนกับพ่อเปาด้วยนะคะทุกคน
ใช่ ครับผมฝากกดติดตามช่องน้องโชกุนกับพ่อเปาด้วยนะครับผมเดี๋ยวก็จะมีคลิปมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับผมนะครับคลิปหน้าจะมีของเล่นอะไรมาเซอร์ไพรส์เพื่อนๆหรือเปล่านะครับผมรอดูกันนะครับคลิปนี้น้องโชกุนกับพ่อเปาขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ